ต่อเนื่องเลยครับอาชญากรรมนอกจาก call center กันแล้ว ปัจจุบันนี้มีการหลอกไปทำงานเสริม
อา
ที่เป็นการหลอกลวงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปัจจุบันนี้การหลอกไปทำงานเสริมที่เป็นการหลอกลวงนั้นเป็นอะไรกันบ้าง เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองกันไว้ถ้าเกิดมีคนชวนไปทำงานนะครับทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสืบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับเขาบอกครับตอนนี้เนี่ยพบนะครับ10 งานเสริมยอดนิยม ที่มาใช้หลอกลวงประชาชนนะครับ 1. พนักงานกดรับออเดอร์สินค้าแอบอ้างสัญลักษณ์ของแพลตฟอร์มซื้อสินค้าออนไลน์ต่างๆ เช่น Shopee Lazada Amazon ครับ 2 ครับ กดไลค์กดถูกใจบัญชีผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook TikTok Instagram หรือกดแชร์กดโหวตภาพยนตร์นะครับ 3. รับชมคลิปวิดีโอเพื่อเพิ่มยอดวิวใน YouTube และ TikTok ครับ ต่อมาครับงานรีวิว หรืองานทดลองใช้สินค้าหรือบริการต่างๆ เช่น รีวิวสถานที่พักโรงแรมร้านอาหารและ 5 ครับงานรับจ้างนอนโรงแรมนะฮะอ้างแค่นอนหลับก็มีรายได้ 6 มีอะไรกันบ้างครับ
โอ้โฮ 6นะคะบรรจุของนะคะหรือว่าแพ็คสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นสบู่ยางรัดผมหรือว่าพวงกุญแจอันนี้เคยทราบกันมาก่อนแล้วหลอกลวงคุณผู้ชมค่ะ7ค่ะงานฝีมือท่านสามารถทำได้ที่บ้านนะคะเช่นการร้อยลูกปัดการทำริบบิ้นต่างๆการพับนกพับดาวพับเหรียญโปรยทานอันนี้หลอกลวงเหมือนกันนะคะข้อที่8ค่ะลงทุนเสริมในการโปรโมทสื่อสังคมออนไลน์ในสังกัดตามเรทราคาต่างๆหลอกลวงนะคะ9ค่ะถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ต้องเห็นใบหน้าหลังจากส่งเสื้อผ้าให้ไม่จำกัดส่วนสูงและน้ำหนักหลอกลวงค่ะและข้อสุดท้ายนะคะตัดต่อวิดีโอสั้นไม่ต้องมีประสบการณ์สอนให้ฟรีหลอกลวงเหมือนกันค่ะ